ตอนนี้เนี่ยออนทำเซตกันน้ำ 100% ได้แล้ว เราจะมาลองดูกันว่าเซตนี้จะป้องกันได้มากแค่ไหน และจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเนียออนนะคะ กับ Ragnarok International วันนี้ก็จะมารีวิวเซตกันน้ำ 100% ค่ะ ก็ไม่รู้นะว่ามันน่าตื่นเต้นตรงไหนนะกับการลองเซตน้ำ 100% เราก็จะเจอปัญหาพวก Water Ball Storm Gust หรือว่าโดน Frost Nova หรือ Frost Drive อะไรอย่างนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ย เซตนี้แหละค่ะ ป้องกัน damage ของเราได้นั่นเอง จากใน episode ที่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะLeaf Cat แต่คราวนี้เนี่ยเราจะใส่ 2 ใบ แต่ที่พิเศษก็คือตัว Bluestone Moon iPad เนี่ยจะลดความเสียหายจากธาตุเวทมนต์น้ำอีก 5% ไปอีกค่ะ ดังนั้นแล้วส่วนหัวเนี่ย 25% ทดไปก่อนนะคะ ถัดมาเลย นี่ค่ะโลวาคิลี่จะลด damage จากธาตุน้ำเบ็ดเสร็จก็คือ 20% ดังนั้นแล้วรวมกันจะได้เป็น 45% การ์ดน้องหมึกใส่ส่วนมัฟจะลด damage ลงไปอีก 30% เลยล่ะค่ะ คือ 75% ค่ะ รองเท้า Tidal Shoe ราคาถูกนะคะ สามารถหาซื้อได้ จะลดไปอีก 5% ดังนั้นรวมกันแล้วทั้งหมดทั้งตัวเนี่ย ลด damage ไปแล้ว 80% นะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ มี Cold Proof Potion อีก อันนี้ก็จะลด damage ไปอีก 20% ค่ะ จะไม่ได้ลด damage 25% นะ ได้แค่ 20% แต่ก็มากพอแล้วค่ะ เพราะรวมกันแล้วทั้งหมดคือ 100% เรียกได้ว่าคือกันน้ำได้เลยล่ะค่ะ คือตกน้ำไม่เป็นไรเลยล่ะค่ะ คือไปลอยกระทงก็ ถ้าเกิดว่าล้มลงไปในแม่น้ำก็ไม่ต้องกลัวว่ามือถือจะเปียกนะคะ คือกันน้ำ 100% เลยล่ะค่ะ ดีขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ แน่นอนค่ะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับครั้งนี้ด้วยว่าเราจะไปลง dungeon ไหนกันนะคะ คือจะไปหานี่ค่ะ หอก Crimson Spear มือเดียวเพิ่ม จะเอามาตีบวก7ให้ได้นี่แหละค่ะ ก็ดันที่มันจะ drop เนี่ยก็คือดัน naga อยู่ที่ Dimension Gap ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าไปที่ดันนั้นเนี่ยจะเจอกับพวก naga ที่จะใช้ Water Ball แล้วก็ใช้เวทน้ำเนี่ยแรงพอสมควรเลย ดังนั้นแล้วเราจะมาลองดูกันนี่แหละค่ะว่าเซตนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีกันที่ Dimension Gap นะคะ ถ้าถามว่าเซตที่ใส่เนี่ยมันมีกันที่ดีกว่านี้ไหม แน่นอนค่ะ มีแน่นอนนะ คือมีเสื้อน้ำแล้วก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่ใส่เสื้อ swordfish มันจะทำให้เสื้อของเราเนี่ยกลายเป็นธาตุน้ำ buff อีกตั้ง 25% นี่ แต่ทำไมไม่ใส่ เป็นเพราะว่ามันจะมีเสื้อน้ำที่ดีกว่านี้ค่ะ แล้วมันสามารถใส่ได้ตอนที่เลเวล 130 เลยไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อมาใส่เลยล่ะค่ะ ดังนั้นแล้วก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเซตที่ดีกว่านี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ในเบื้องต้นก็คือมาเป็นเหมือนกับว่าหลักให้ดูนั่นแหละค่ะว่า ถ้าแบบว่างบน้อยจริงๆเนี่ยอยากจะลองจัดสักเซตง่ายๆเนี่ยแหละค่ะจะจัดหาอะไรมาบ้างนะคะ ก็คือตามนี้เลยล่ะค่ะ เอาอย่างนี้ละคะ เราจะมาลองดูใน 1 ชั่วโมงกันนะว่า เดี๋ยวจะลงแบบยังไม่ใช้ Cold Proof ก่อนนะคะ ให้ดูเลยค่ะว่าทั้งตัวเนี่ยถ้ากัน damage 80% เนี่ยจะโดนมากหรือโดนน้อย ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือใช้วิธีการเดินลากได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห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 เห็นไหมคะดู damage เบามากเลยค่ะ damage ดอกละ100เองค่ะ เรียบร้อยค่ะ สบายเลยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ คือยิง water ball เบามากเลยค่ะ ยิงดอกละ100เองนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บค่ะ โอ๊ยเจ็บค่ะ เจ็บค่ะ โอ้โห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 แรงมากเลยค่ะ นี่ขนาด 80% นะคะเนี่ย ยังโดนแรงเลยนะ ถือว่า damage ลง 80% เนี่ยก็โอเคนะคะ แต่ว่าก็ว่าเถอะค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนลุมทีเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะคะ คือถ้าเกิดว่า 3-4 ตัวยิงพร้อมกันก็น่าจะจุกเหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าใส่ Cold Proof ไปเนี่ย ตอนนี้กัน damage 100% แล้วนะคะ เรามาลองดูกันค่ะว่า เราจะโดน damage เท่าไหร่ค่ะ จะขึ้น miss หรือเปล่านะ ถ้าเป็น 100% โอ้โห โดนแค่1เองค่ะ โอ้โห เบา เบาแบบเบาสบายมากเลยค่ะ คือแบบยืนได้สบายเลยค่ะ ข้อเสียของเซตนี้คือจะต้องมาคอยนั่ง regen SP บ่อยๆ เป็นเพราะว่าเราใส่ประดับส่วนหัวแล้วก็ส่วนอื่นๆนี่แหละค่ะ เลยทำให้ SP มันใช้ได้ค่อนข้างน้อย ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือน่าจะเห็นแล้วนะคะว่ามีข้อดีและข้อเสียคือเป็นยังไงกันบ้าง ข้อเสียเนี่ยเราจะต้องเสียประดับส่วนมัฟไปด้วยทำให้เราทำ damage ได้ไม่แรง เราใส่เรดิกก็ไม่ได้ เราใส่กันเวทธาตุอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นแล้วก็คือถ้าจะจัดเซตตัวนี้มาเนี่ยก็ต้องมั่นใจนะคะว่าคือมาเจอกับมอนธาตุน้ำจริงๆค่ะ แล้วก็ยืน damage ธรรมดาปกติไหว แล้วก็ยังเสียตรงไหนอีกคะเนี่ยรองเท้าอีกค่ะ คือรองเท้าเนี่ยได้มา 5% เนี่ยถามว่ามันมากหรือมันน้อย ก็มันก็ถือว่าช่วยทำให้มันรวมกันกลายเป็น 100% ได้นั่นแหละค่ะ ดังนั้นแล้วการเสียรองเท้าไปเนี่ยเราจะใส่ของเพิ่ม SP เนี่ยได้น้อยจริงๆเนี่ยเราสามารถใส่การ์ดอย่างอื่นได้อยู่นะคะ อย่างเช่นใส่การ์ด ไฟล็อกแล้วก็ไปตีบวก9ก็ทำได้ค่ะ แต่ในความเห็นนะคะคือเนี่ยค่ะใส่ Wool Scarf มาเพื่อเพิ่ม buff อีกเนี่ยจะกลายเป็น HP อีก 20% มันก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่ามันจะมีรองเท้าที่ดีกว่านี้อยู่แล้วค่ะ ที่บวก Max SP 20% Max HP 20% อยู่แล้ว ดังนั้นแล้วก็คือไม่ต้องมาเสียเวลาตีบวกรองเท้าคู่นี้แล้วค่ะ เว้นแต่ว่าเราจะใช้มันเป็นคู่ในการฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ข้อปัญหาอย่างต่อมานะคะ คือ dungeon ธาตุน้ำที่พอจะนึกออกมันก็มีไม่กี่ dungeon หรอกค่ะ ถ้าเป็นใน IRO ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น dungeon Illusion ของ Ice Cave อะค่ะ ก็คือพวกกาเซติ Nightmare พวกนั้นแหละค่ะ แต่ว่าจะเป็น Angry อะค่ะ ก็คือ Angry Ice Titan Angry กาเซติอันนั้นนะคะจะพอได้ใช้อยู่บ้างค่ะ แต่พอจะถึงเลเวล 175 หรือ 160 เนี่ย มันก็น่าจะมีของที่ดีกว่านี้อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเซตเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ SP เต็มแล้ว ไปลุยกันต่อเลยค่ะ หือเดินไม่ออกค่ะ โอ้โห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 นึกไม่ออกเลยนะคะเนี่ย ถ้าโดนพร้อมกัน 3 ตัวแบบเมื่อกี้แล้วเป็นแบบ 80% นี่น่าจะฮวบฮาบเลยล่ะค่ะ มาค่ะ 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 มันไม่ขึ้น miss นะคะ ยังไงเราก็ต้องโดน damage อยู่ดีนะ โอ้ยโคโรโนสเยอะค่ะ แย่แล้วค่ะ โคโรโนสเยอะไปค่ะ แย่แล้วค่ะ โดนลุมค่ะประชาทันค่ะอุ้ยวิ่งเกือบไม่ทันค่ะ นี่แหละค่ะ คือปัญหาของดันเนี้ย naga ตอนนี้ไม่กลัวค่ะ กลัวโครโนสอย่างเดียวค่ะ คือตีแรงไม่พอนะคะ มันจะมี buff debuff เราเยอะเหมือนกันค่ะ แถมยังไงอีกล่ะคะ มันสะท้อน damage overband ของเราได้ค่ะ overband ลงไป10,000ค่ะ มันสะท้อนกลับมา12,000อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห แรงกว่าที่เราทำได้อีกนะคะ คือหลับแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นับเวลาทดเวลาบาดเจ็บไปแล้ว ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยค่ะ ว่าผลประกอบการเราได้อะไรกันบ้างคะ ลงมา1ชั่วโมงได้หอกมาเล่มเดียวค่ะ โอ้ยแย่เลย รู้สึกไม่ดีเลยล่ะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าหอกเล่มเดียวที่เราได้มาเนี่ย จะเป็นหอกอะไรนะคะ เป็นหอก crimson ค่ะ แต่ธาตุอะไรคะ ธาตุธรรมดาค่ะ โอ้ยปวดหัวแป๊บค่ะ ถามว่าดีไหมคะ หอกธาตุหอก crimson ที่สามารถสุ่มออกมาได้ดินน้ำลมไฟแบบเพอร์ซิอุสนะคะ แล้วก็มีธาตุแสงกับธาตุมืดอีกค่ะ6ธาตุเนี่ย ได้ธาตุธรรมดามาค่ะโอ้ยเครียดแป๊บค่ะ ค่ะ นี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของกันน้ำ 100% ค่ะ คะ อะไรนะคะ คุณผู้ชม จะบอกว่ามันงั้นๆเหรอคะ จะบอกว่าเซต100ที่เนียออนอุตส่าห์ทำมันก็แค่งั้นๆเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่เนียออนรู้จักค่ะ เราจะไป test กับเขากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เขาอยู่ทางนี้แหละค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นโอกาสของเราที่จะมีคิวให้เราหรือเปล่านะ เขาอยู่ข้างล่างนี้แหละค่ะ ดูก่อนนะว่าอยู่หรือเปล่า โอ้อยู่เลยค่ะ อยู่ตรงหน้าเลยล่ะค่ะเนี่ย เดี๋ยวขอเวลานอกค่ะ เฮ้ย มาค่ะปั๊บเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น มาแล้วค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ มาค่ะ เจอกับบอสนี่แหละ มาลองดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะโดน damage ทีละหนึ่งค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชม ที่ damage 1,000กว่าเนี่ยก็คือว่าโดนบอสตีปกตินะ มาค่ะ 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 นี่แหละค่ะ ได้แต่ปั๊ม ได้แต่ปั๊มรัวๆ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 ได้แต่ปั๊มรัวๆได้แต่ปั๊มรัวๆเดี๋ยวขยับนิดนึงค่ะ ไม่ได้มุมแบน นี่ค่ะ water ball ทีละหนึ่ง water ball ทีละหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชิลเลยค่ะ อย่างนี้ทั้งวันก็ยังได้ค่ะ damage รอบละ12,000รอบละ12,000ค่ะ นี่คือ damage ที่แรงที่สุดที่ทำได้แล้วค่ะ Vanishing Point เนี่ย ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นเงาบอสเลย มา โอ้เล่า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 
โอ้ย stun มาค่ะ stun มาโอ้ยติดตันติดตันติดตัน มาค่ะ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 ติดตันค่ะไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะวันนี้พกปั๊มมาเยอะค่ะ โอ้ยโดน slow อีกค่ะโดน slow อีกค่ะ โดนทุกรูปแบบค่ะ มาค่ะมาค่ะ เลือดบอสเลือดบอสไม่เลือดบอสนิดเดียวเองค่ะ1 ล้านค่ะเลือดบอส1 ล้านค่ะ damage 10,000ค่ะเอาเข้าไปค่ะ มาดูกันนะคะว่าระหว่างปั๊มกับความอดทนอะไรจะหมดก่อนกันนะคะ เริ่มแหลกแล้วค่ะเริ่มแหลกแล้วค่ะ เป็นใบค่ะโอ้ยติดใบค่ะถ้าอย่างนี้ โอ้ยไม่โดนบอสเลยมันติด decrease AGI นี่แหละเราอะตีไม่โอ้ยไม่โดนเลย เฮ้ย มันแก้ไม่ได้ค่ะติ decrease AGI เนี่ย สงสัยต้องไปลงไอ้ last room ก่อนละค่ะต้องไปเอา item ชิ้นหนึ่งมาให้ได้ก่อนเพื่อแก้สถานะ decrease AGI นั่นแหละค่ะ ไม่อย่างนั้นตีบอสไม่โดนอยู่อย่างนี้ละค่ะ โดน slow รอบสองค่ะโอ้โหงานหยาบเลยค่ะ stun อีกค่ะ stun อีกค่ะ ลงมาทำไมคะเนี่ยลงมาผลาญปั๊มเล่นๆเหรอคะบอสไม่โดน damage สักครั้งเลยค่ะ เอาละพอค่ะพอค่ะพอก่อนเถอะค่ะ คุณผู้ชมน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าพอเถอะ เห็นแล้วนะคะว่าเซ็ต100%เป็นยังไงบ้างคะโอ้โหเสื้อแตกเลยค่ะโอ้สู้กันจนเสื้อแตกเลยค่ะปั๊มเนี่ยหมดไปเป็นแสนเลยล่ะค่ะเมื่อกี้ปั๊ม2 ล้านค่ะหมดไปแล้วล่ะค่ะ แค่ค่าไว้อย่างเดียวนะคะในเซิร์ฟนี้ เอาละค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะคะกับคลิปนี้ ถ้าชอบการผจญภัยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเนียออนแล้วก็พวกเราทำคลิปกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะคะว่า เมื่อกี้นะมัน drake ตีเบานะคะ ก็คือเวทของเขาอ่ะ เดี๋ยวถอดเซตนี้ให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แค่โล่อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าโดน water ball เต็มๆอ่ะจะโดนเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ water ball ดอกละ 1,700 1,500 ค่ะ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมเซตให้มันดีกว่านี้ค่ะ ยังไงก็มีปัญหาเรื่อง damage เนี่ยยังปิดบอสไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ยังแก้ skill บางอย่างของบอสไม่ได้นั่นแหละค่ะ สวัสดีนะคะ